พวกตาชั่งบางรุ่นนะครับ อันนี้ก็ที่ให้ดูเมื่อกี้ตาชั่งบางรุ่น หรือว่าเป็นพวก อีกอย่างหนึ่งประเภทเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับ พวกอุปกรณ์ดนตรีบางอย่างนะครับ อันนี้เวลาเลือกซื้อเลือกหาอะแดปเตอร์มาท่านจะต้องดูดีๆ นะครับ จะต้องดูด้วยว่าโวลต์ตรงกันนะครับ กระแส เยอะกว่าได้นะครับ แต่ห้ามน้อยกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นอุปกรณ์พิเศษพวกนี้ต้องดูขั้วของมันให้ตรงกันด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นไปเสียบใช้งานนี้อุปกรณ์พังเสียหาย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการเลือกซื้อเลือกหาอะแดปเตอร์ใช้งานกันนะครับ ซึ่ง หลายท่านอาจจะ เข้าใจว่า เลือกซื้ออันที่โวลต์ตรงกระแสตรงแค่นั้นก็ใช้งานได้แล้วนะครับ จริงๆที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าโดยทั่วไปอะแดปเตอร์หรืออุปกรณ์ที่ใช้งานกันนะครับ มันจะมีขั้ว ด้านในเป็นบวกนะครับ อะแดปเตอร์มันจะมีขั้ว2ขั้วนะฮะ ก็มีขั้วด้านนอกกับขั้วด้านในนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ทั่วไปนะครับ มันก็จะมีขั้ว นะครับ นะฮะ จะมีขั้วด้านในเป็นบวกนะครับ ด้านนอกเป็นลบนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปอะแดปเตอร์ทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะมีอุปกรณ์อีกประเภทหนึ่ง แล้วก็อะแดปเตอร์ที่เขามาทำมาใช้กับอุปกรณ์ ที่มีขั้วด้านในเป็นลบนะครับ บางอันก็จะเป็นขั้วด้านในเป็นลบข้างนอกเป็นบวก นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์2รุ่น2แบบนี้จะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าจะให้ดูนะครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้ว ด้านในเป็นลบนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นขั้วด้านในเป็นบวก นะครับ โดยที่2ตัวนี้ก็คือโวลต์ตรงกัน9โวลต์เหมือนกันนะครับ นะฮะ9โวลต์เหมือนกัน แต่อันนี้กระแสเยอะกระแสน้อย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กระแสเยอะสามารถใช้แทนตัวที่กระแสน้อยได้นะครับ แต่ว่าขั้วไม่ตรงกันนะครับ อันนี้เอามาใช้กันไม่ได้นะครับ ขืนท่านเสียบใช้งานเข้าไปในอุปกรณ์พังเสียหายเลย นะฮะ มันจะมีอุปกรณ์บางประเภทนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เหมือนพวกตาชั่งจะดูว่ามันจะมีขั้วด้านในเป็นลบนะครับขั้วด้านนอกเป็นบวก นะฮะ อันนี้จะเป็น Adaptor ต้องเลือกดีๆนะครับถ้าแบบนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้ต้องระวังเลยเวลาเลือกซื้ออะแดปเตอร์มาใช้งานนะครับ เพราะอะแดปเตอร์โดยทั่วไปนะครับก็อย่างที่บอกไว้ มันจะมีขั้วด้านในเป็นบวกนะครับ ด้านนอกเป็นลบแบบนี้นะครับ พวกตาชั่งบางรุ่นนะครับอันนี้ก็ที่ให้ดูเมื่อกี้ตาชั่งบางรุ่นหรือว่าเป็นพวก อีกอย่างหนึ่งประเภทเอฟเฟกต์กีตาร์นะครับพวกอุปกรณ์ดนตรีบางอย่างนะครับ อันนี้เวลาเลือกซื้อเลือกหาอะแดปเตอร์มาท่านจะต้องดูดีๆ นะครับ จะต้องดูด้วยว่าโวลต์ตรงกันนะครับกระแส เยอะกว่าได้นะครับแต่ห้ามน้อยกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นอุปกรณ์พิเศษพวกนี้ต้องดูขั้วของมันให้ตรงกันด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นไปเสียบใช้งานนี้อุปกรณ์พังเสียหายนะครับ อันนี้ก็ ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ ก็สำหรับอะแดปเตอร์นะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับ มันจะมี ทั่วไปนะครับอันนี้เป็นแบบทั่วไป แบบปกติทั่วไปเลยอันนี้นะครับ mark เอาไว้นะฮะ แบบปกติทั่วไปขั้วด้านในจะเป็นบวกนะครับ อะแดปเตอร์ที่ใช้งานกันทั่วไป นะฮะที่เห็นได้ง่าย หาซื้อง่ายนะครับตัวรุ่นนี้ขั้วด้านในเป็นบวก นะครับ และมันจะมีพวกอะแดปเตอร์พิเศษ ที่เป็นขั้วด้านในเป็นลบ นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ขั้วด้านในเป็นลบอันนี้ต้องระวัง เวลาเลือกซื้อเลือกหาต้องเลือกให้ตรงขั้วกันนะครับ หรือ ถ้าท่านมีอะแดปเตอร์และอยากใช้งาน กับอุปกรณ์คนละอย่างกันอันนี้ก็ต้องดูขั้วของมันให้ตรงกันด้วยนะครับ เพราะอะแดปเตอร์บางอย่างเขาทำมา เพื่อจะขาย ตัวอะแดปเตอร์ให้กับรุ่นเฉพาะของเขานะครับ นะฮะ เหมือนตัวนี้ที่ขั้วด้านในเป็นลบนะครับ เขาจะทำบอกมาใช้เฉพาะกับรุ่นนี้รุ่นนั้น นะครับ แต่จริงๆเราเอาไปใช้กับรุ่นไหนรุ่นอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับที่มีสเปคโวลต์ตรงกัน นะครับกระแส มากกว่าหรือเท่ากับใช้ได้และมีขั้วตรงกันนะครับอันนั้นก็คือใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าต้องใช้กับรุ่นนั้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นการตลาดของบริษัทนะครับก็คือทำมาให้ ลูกค้าเกิดความมั่นใจขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่จริงๆเราสามารถเลือกซื้อเลือกหาอะแดปเตอร์ทั่วไป มาใช้งานได้นะครับ แต่สำคัญที่เราต้องดูก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับ โวลต์ต้องตรงกันนะครับกระแส กระแสเยอะกว่าได้นะครับ แต่ห้ามน้อยกว่านะครับ กระแสนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับกระแสเดิมนะครับ และที่สำคัญก็คือขั้วต้องดูให้ตรงกันนะครับ ขั้วของ ตัว หม้อแปลงอะแดปเตอร์พวกนี้นะครับขั้วด้านในด้านนอกนี้ต้องดูให้ตรงกันกับอุปกรณ์ที่เราจะเสียบใช้งาน นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านเลือกซื้อเลือกหาอะแดปเตอร์มาใช้งานทั่วไป กันได้นะครับ เพราะว่าบางทีอะแดปเตอร์ที่เป็นขั้วพิเศษพวกนี้มันจะหาซื้อยากนะครับ และก็ราคาแพงนะฮะ เขาเลยทำมาบอกว่าเป็นใช้เฉพาะรุ่นนี้นะครับ แต่เราสามารถดัดแปลงหรือว่า แปลงจากอะแดปเตอร์ธรรมดาให้ใช้งานกันได้กับขั้วที่ไม่ตรงกันนะครับ อันนี้ผมก็ทำคลิป เอาไว้ให้ดูแล้วนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ติดตามรับดู รับชมคลิปในการสลับขั้วอะแดปเตอร์นะครับ ให้ใช้งานกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาแนะนำอะแดปเตอร์และการใช้งานเลือกซื้อเลือกหากันเพียงแค่นี้นะครับครับ ขอบคุณครับ